วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ ทุกคนตานี้ผมกดมาเจอพี่ทูนว่ะ เอาว่ะเมื่อกี้พี่ชูนกดเชิญมาผมกดรับไม่ทันนะพี่ทูนกดไปก่อนนะครับ โอเค ตานี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะมาท้าพี่ทูนซะหน่อยนะ เอาละเดี๋ยวขอขอชมหน่อยดิ วิชาไปถึงไหนกันแล้วนะตอนนี้ พี่ทูนนี่ถือว่าเป็นคนต้นๆที่ผมสอนเล่นเลยนะเอาจริง ดูนะ ดูเป็นไงวะเดี๋ยวขอดูเทคนิคหน่อยช่วงนี้พี่ทูนน่าจะฮิวใจกลับมาได้แล้วนะครับ โอเคเคียวสองอัน โอเคครับ ก็เจอระดับตำนานอย่างนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ ขายตัวเลยนะ ขายตัวสักครู่ อืม ขายตัวสักครู่ โอเค สวย โอเคครับ ก็ โอเค มีคนเล่นสู้บ้านเดียว มีคนเล่นสู้บ้านเดียวแบบนี้มัน แบบนี้มันเลย แบบนี้มันเลยครับ มีคนเล่นสู้บ้านเดียวแบบนี้สนุกสนานเลย โอเค โอเคครับ ผมอาจจะซื้อตูเลนตัวหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องหาแบบ พวกเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเล่นไปก่อนนะครับ อืม โอเค ตูเลนสวยงาม ชึบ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  ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ผมคิดว่าน่าจะไหวนะตอนนี้ ไอเทมต้องใส่ไหม ใส่หน่อยก็ได้นะกันใส่ไปสองอันไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น โอเค พี่ทูนได้มงกุฎเหรอ ของพี่ทูนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยนะ ผมไม่อ่อนให้นะ เออ เอาจริงนะครับ บอกเลย อันนี้ น่าจะไหวแหละผมว่าน่าจะชิลแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมว่าจะเล่นอ่า ว่าจะลงตัวยอมแพ้อีกทีหนึ่งนะรอบนี้ ได้ขี้ใหญ่ปะ ขี้ใหญ่ก็โออยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเลือดเราเก้าสิบสี่อ่ะเราต้องลงไปเลือกอีกอีกอีกชิ้นหนึ่งอ่ะถึงจะดีก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค แค่แค่นี้แหละผมว่าโอเคละ แค่แค่แค่นี้แหละผมว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะส่วนตัวผม โอเคประมาณนี้ คิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้ดีมากด้วยครับแล้วก็แบบ หลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีโอเค พี่ทูนขายตัวหมดเลยวะ ใช่ปะพี่ทูนไม่ได้ขายแต่ผมผมไม่ขายนะ ผมบอกเลยผมไม่ขายตัวนะครับเพราะว่าขายตัวมันไม่ดีตอนเนี้ย โอเคสวยเดี๋ยวบ้านพี่ทูนขอแพ้แล้วกัน โอ้โหไม่น่าลงตูเลนเลยว่ะตูเลนมันแรงอะไร ชิบหายแล้วพี่ทูนวางวาง พี่ทูนทิ้งขี้ให้ผมเชียร์แล้วทุกคน โอ้ยจบแล้วพี่ทูนทิ้งขี้ให้ผมว่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าชนะรอบถ้าชนะรอบนี้ผมก็ต้องชนะรอบต่อไปเลยยาวๆอ่ะ สวยแล้ว มาไม่เป็นไรครับของเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นปึ้งปึ้งปึ้ง มาไปกันต่อเลยมา งานไวๆมาตอนนี้มา งานไวงานว่องงานคล่องงานแดกมาทุกคน โอเค โอเค งานไวงานว่องงานคล่องงานแดกครับทุกคน รอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันหมูหรือจ่ามาม่าหรือปลากระป๋องนะ โอเคได้กิกซี่ด้วย มาดิ ก็ของประมาณนี้แล้วกันครับไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มเติมแล้ว แค่นี้นี่ก็ไม่หวั่นไม่ไหวในการชนะแล้วมั้งเกมเนี้ย โอ้เจอเปต้าเป่าเหลี่ยมไอสัตว์จบกันฉันรักเธอเลยกูตอนนี้ โอ้โห เจ็ดแค่ โอ้โหแล้วมาแพ้รอบนี้อีก เช็ดแค่ทุกคนเรียบร้อยครับแตกดีรออะไรอ่ะ โอ้โหแพ้ตาชนะตาสแต็กเสียสุดๆนะตานี้ ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะตานี้ผม ผมเต็มที่แล้วว่ะทุกคนถ้าเกิดจะแพ้อีกสองรอบก็ก็ดีอ่ะแต่ผมว่ามันไม่ไม่น่าแพ้อ่ะ โอเค สวยแพ้เอ้ยเออแพ้อีก เออเออสวย สวยงามแพ้ต่อเนื่องสองครั้งไอ้เหี้ยเข้าสูตรเข้าสาบเข้าเสพเข้าโซฟเข้าเซฟเลยพี่ทูนเป็นไงวะ โอ้งานงอกแล้วพี่ทูนของไม่ดีแต่พี่ทูนเล่น stack ยอมแพ้สิบรอบทุกคน อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะเนี่ยบอกให้นะ อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วนะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันผมไม่อยากขึ้นเร็วๆนะครับมันค่อนข้างแย่นะ โอ้ฟัก เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหเจอฟอเรนติโน่สองดาวรู้เรื่องครับแพ้ดิ โอ้โหจะรอซอสโอ้โหเรียบร้อยเฮียโดนแทงอย่างนี้ โอ้โหเรียบลำดิครับรออะไรอ่ะ โอ้โหพี่ทูนเป็นไง เรียบร้อยพี่ทูนแพ้พี่ทูนแพ้สิบรอบเอาละทุกคน stack พี่ทูนดีกว่าผมนะตอนนี้เลือดเลือดพอๆกันแต่ stack พี่ทูนน่าจะยอมแพ้สิบรอบเงินน่าจะเยอะกว่าผมประมาณ หลายบาทอยู่นะรอบนี้ แต่เดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้ครับว่า เราจะแก้สถานการณ์ได้ดีกว่าไหมตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างสองคนนะ เดี๋ยวขอดูภาพรวมหน่อยนอร์แมนทุกบ้านใช่ปะ พี่ทูนมีจะเล่นยอนเหรอเล่นยอนวีล่านอร์แมนเหรอ โอเคนึงนะ มีนาคอสแล้วบ้านมีนาคอสเปิดลำหลังบ้านหนึ่งแสดงว่าเล่นฟอร์ซับไม่ค่อยเก่งแล้วรอบนี้ฟอร์ซับไม่ค่อยดีอาจจะต้องเล่นมาหลอดสามเดมอนหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้เรายังแบบ จัดแจงอะไรได้ไม่มากนะ เราจัดแจงอะไรได้ไม่มากนะ ล็อกชิวเหรอล็อกชิวใส่มวย ล็อกชิวใส่มวยบัตเตอร์ไฟ โลทีนึง ไม่ต้องตกใจครับทุกคนว่าผมทำอะไรนะ จะเล่นบัตเตอร์ไฟตัวหนึ่งนี่แหละ อิกซี่นี่ผมเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าเผื่อได้ใช้นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตามนะตอนนี้ ทูนเป็นไงบ้างวะตอนนี้ พี่ทูนน่าจะขึ้นเวลแปดรอบหน้าแล้วป่าวะ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนไม่แน่ผมอาจจะขึ้นเวลแปดไปเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อน เลือดผมเหลือน้อยแล้วด้วยไงแล้วแบบพวกนอร์แมนมันเยอะอะเป็นงนะนาคอสเหลือกี่ตัววะ นาคอสเหลือแปดตัวไม่ได้แล้วอะถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะมีโอกาสแพ้เยอะมากเลย โอเคฟอ ฟอเรนติโนแทงนั่นนี่นู่นนะ โอเค โอเค บัตเตอร์ไฟโดดทีนึงโอเคครับสวยงาม โอเคอันนี้ขึ้นเวลไปเลยนะยาวๆครับทุกคน อืมเฮ้ยบ้านแรกเอ้า บ้านแรกไปไหนอะ อยู่ดีบ้านแรกเลือดเหลือศูนย์ ผมกดออกเกมมาทุกคน เอาละเอาละโอ้โห ไม่โบเคนไหวเหรอตอนเนี้ย ไม่โบเคนไหวเหรอวะตอนเนี้ยทุกคน ไม่โบเคนไหวเหรอวะ โอเค โอทีนึงโอ้โห ครบเครื่อง ครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่องโบเคนดิรออะไรอ่ะ เออ แบบนี้แหละครบเครื่องของจริงทุกคน โอเคตอนนี้ผมน่าจะชนะอีกไหมวะไม่แน่ใจอ่ะแต่คิดว่าน่าจะมีมุมที่ผมแบบไหวอยู่มั้งรอบนี้ แทงเออสวย โดดเออเชี่ยบัตเตอร์ไฟโดดสวย มวยงัดทีมวยงัดทีนึงเออ โดดเออ สวยชนะดิเออ เออ สวยงาม สวยงาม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 นี่สวยจัดเลย โอเคอันนี้ขึ้นเวลได้เลยนะครับเพราะว่าเงินอยู่ในจุดที่เราไหวแล้วก็โลที โลทีดิ โลทีดิ อีกทีหนึ่งบัตเตอร์ไฟสองฟอเรนติโน โอ้โหแอบตึงเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ลงบัตเตอร์ไฟอีกตัวหนึ่งก็ได้อะ ลงฟอเรนติโนอีกตัวหนึ่งก็ได้ไม่รู้จะลงตัวไหนอะดิ คือมันแบบคามักคาเม่นในการแบบนี่อยู่อะ ตอนเนี้ย ถ้าเล่นบัตเตอร์ไฟสองดาวมันเก่งไหมมันก็เก่งครับแต่ว่าจะมาเล่นตอนนี้มันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ไม่ทันแล้วปะ เข้าใจว่าทุกคนจะมาเล่นตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วไง โอเค โอเคสวยงาม นี้ขาย แทง โอเค โอเคครับแม่งชนะแพ้ชนะแพ้เมื่อไหร่จะรวยอะแบบเนี้ย ทูนไหววะ ผมแม่ง เราขาดนาคอสว่ะทุกคนถ้าถ้าถ้าดูจากภาพรวมๆเลยนะตอนนี้ผมขาดนาคอสมากเลยผม ผมต้องแบบขายยกเซตอะตอนนี้ถ้าที่ผมดูนะผมอาจจะต้องแบบ ยกเซตพี่ทุนเก็บบีดปะวะ คุณเก็บบีดเหมือนกันวะ บ้านแรกย้ายบีดแน่นอนใช่ไหม โอเคทุกบ้านแม่งย้ายบีดหมดเลยผมแม่งไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน ต้องเอาจริงแล้ววะรอบนี้ ผมไม่มีทางเลือกแล้วรอบนี้นะผมต้องเอาจริงละ ไม่มีทางเลือกแล้วไม่มีทางเลือกแล้วต้องเอาจริงละ รอบนี้แพ้ได้นะรอบนี้แพ้ได้นะครับไม่ซีเรียสเลยถ้าแพ้ แพ้ได้แพ้ได้นะรอบนี้ถ้าถ้าจะแพ้จริงแพ้ได้เลย easy เลย โอ้ my god my god แทงสวย แม่งเกิดจะสวยแต่ stack แม่งเสียว่ะทุกคน โอ้ my god พี่ทูนเป็นไงวะโอ้พี่ทูนก็เอาเรื่องว่ะรอบสิบสี่แล้วว่ะมา โอ้วัดกันไปครับ ผมว่า ตอนนี้นะถ้าเกิดดูทรงจริงเลยอ่ะผมอาจจะไปวัดพี่ทูนตอน late game อาจจะอาจจะไปวัดพี่ทูนตอน late game ไหมเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวดูกัน ว่าส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ต้องไปวัดกับพี่ทูนตอน late game นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะไหวเปล่า ผมอาจจะแบบ แตกตั้งแต่ยังไม่แบบ แตกตั้งแต่ยังไม่ถึงไหนก็ได้นะตอนนี้โอเค ชอยเพต้าใช่ไหมโอเคขี้ใหญ่ก็ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรา roll ไปเรื่อยๆนะรอบเนี้ยคือเราต้อง roll ไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เราต้อง roll หาตัวไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่ะเราดูภาพรวมก่อน มีคนเล่นเทล carry หนึ่งบ้านอ่ะ carry สองบ้าน carry สามบ้านพี่ทูนเล่นเล่นยอนใช่ไหม พี่ทูนเล่นยอนบีทเราเล่นเราเล่นฟอร์ซับไปปราบพี่ทูนได้เลยตอนเนี้ยถ้าเกิดเราจะเอาพี่ทูนให้อยู่หมัดนะ เล่นฟอร์ซับปราบพี่ทูนได้อยู่ ก็ต้องแบบทำตัวแบบนอร์แมนแข็งๆเลยอ่ะของพี่ทูนนาคอสก็ยังไม่ได้ไอ้นี่มากนะครับ คือตอนเนี้ยในห้องก็มีพี่ทูนนี่แหละที่ตึงๆที่สุดอะถ้าเราเอาพี่ทูนได้ที่หนึ่งก็น่าจะ easy bro อ่ะ อันนี้เดมิกอสเหรอเดมิกอสไม่มีตัดเลือดโอเคไหวอยู่ โลก่อนได้หมึกอีกโอ้โหเชี่ย ได้บัตรโอ้โหเช็ดเคเช็ดดูเช็ดด้าเบโบเซเก้อันนี้ขายเลย อันนี้ขายได้เลยครับ ถ้าเกิดมาถ้าเกิดมาทรงนี้นะขายได้เลยจริงๆคือทรงนี้คือรู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ นาคอสนั่นไงผมว่าแล้ว กะแล้วคิดอะไรไม่เคยผิดเลยชีวิต ไม่มาอีก เฮ้ย ดีนะขยับทัน โอ้โหเรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตล็อกเทนไว้ก่อนนะ โอเคชนะครับผมตอนนี้ผมว่าผมน่าจะ easy แล้วล่ะไหนดูพี่ทูนนี่ ยอนพี่ทูนแม่งแข็งว่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่น for sup หรือว่าจะเล่นอะไรดีตอนนี้แต่ว่า จากการไม่ต้องล็อกแล้วดูดูจากภาพรวมแล้วตอนนี้ก็ ถ้าเล่น for sup ก็ดีแหละก็น่าจะสู้พี่ทูนไหวแล้วครับอันนี้ถ้าเกิดเราเล่น for sup ดีๆแต่หินบีดมันออกอะดิ ปัญหาแม่งอยู่ตรงนี้แหละ คือจะเล่น for sup แต่หินบีดออกทุกคนว่าไงวะ อันนี้ ก็เอานะก็รู้เรื่องนะทุกคน ไม่พูดอะไรกันเยอะแยะนะครับตอนนี้ โอ้โหจบแล้วตอนนี้ เนี่ย คือแบบทุกอย่างมันแบบ พูดไงดีอะ ผมผมต้องพูดว่าไงทุกอย่างมันเป็นใจเหรอหรือหรือยังไงวะตอนนี้ ฮะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่าเราต้องลงหกบีทอะลงไม่ทันแล้วเดี๋ยวเล่นสี่บีทก่อนก็ได้อยู่ที่บ้านทุน โอเคประมาณนี้ โอเคครับ สวยอยู่ สวยอยู่แหละสวยอยู่แหละรอบเนี้ย โอเคเลยอะหมาโดด โอ้โหหมาโคตรเก่งหมาโคตรเก่ง เชี่ยหมาโคตรตึง มาเจอเจอพี่ทู late game เอาจริงคือบางทุกคนดูดูง่ายๆนะเวลาเราเจอคนเก่งๆอ่ะมันจะต้องไปวัดกัน late game ตลอดเว้ยเพราะว่าฝีมือพอๆกันอะไรพอๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะไปเจอกันตอน late game แบบเล่นเทคนิคแบบเอาตัวรอดเก่งๆอ่ะส่วนใหญ่จะไปวัดกันหนึ่งหนึ่งเว้ยว่าใครแบบ เหลี่ยมใครจะคมกว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตัดเลือดไงก็ ถามว่าผมคมไหมผมว่าผมก็พอคมอยู่ในระดับหนึ่งนะตอนเนี้ย ตรงหกบีดได้แล้วก็ หินบีดผมให้เปต้าก็ได้อะแล้วก็ทอยเหรอ ทอยนาคอสเคียวนาคอส โบเคนใส่ปลาไหลใช่ไหมแล้วก็ อ่าล็อกคิวให้นาคอสก็ได้แล้วผมก็เอาทอยจากเปต้าเนี่ยไปให้ม้าม้ามันก็จะเก่งมากใช่ไหม ก็ประมาณนี้เองง่ายๆ ทีนี้เราก็ได้แล้วหกบีที่เราต้องการแต่เจอบ้านพิทูลเนี่ยม้าชนม้าผมกลัวมันจะแพ้ ก็เลยกำลังคิดคิดอยู่ว่าเฮ้ยผมควรจะ เล่นยังไงให้มันแบบให้มันแบบ เต็ม scope ดีอะไรแบบนี้ครับ ก็เนี่ยเจอบ้านพิทูลจริงๆนะ นี่อ่ะพี่ทูล พี่ทูลโอเคโดดสวยนาคอลำ โอ้โหเฮียสวยนะมาพี่ทูลแม่งแข็งจัด นี่สวยจริงนะบอกเลย โอ้โหมาดิ นี่ละนี่ละอุ้ยโหพี่ทูลแข็งว่ะทุกคน โอ้ตายแล้ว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 พี่ทูลแข็งมากพี่ทูลแข็งมากทุกคนจริงๆพี่ทูลแข็งจัดเลยว่ะ เสมอก่อนพี่ทูลโอเคเอ้า เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน โดนพี่ทูลเฉยว่ะร้อนเลยร้อนสึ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 อันนี้ร้อนสึเลย โอ้แม่ง พี่ทูลโยกใช้เทคนิคไอ้นี่ว่ะโยกสวรรค์ว่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พี่ชุนใช้เทคนิคโยกซ้ายโยกขวาว่ะม้าชนม้าแต่ม้าเราก็จริงๆก็เอาอยู่แหละแป๊บนึงนะบ้านสอง โอเคโยกซ้ายนะรอบนี้นะครับ สวยงามดึงม้ามาเป่าม้าชนม้า แม่งเฟี้ยวอะไรขนาดอ้าว จบแบบนี้จบเลยเชี่ย แบบนี้จบการฉันรักเธอ โอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลย แบบนี้จบกันฉันรักเธอ ไปครับ ตี ตีโอ้โหสวยแล้ว โอ้ทุกคนผมแพ้ยับเลยว่ะ ผมไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้ปัญหาของผมคือผมว่าผมขาด damage อีกตัวหนึ่งว่ะพี่ทุนไหวปะพี่ทุนโดนบ้านนี้ยับเลย เดี๋ยวบ้านมีใครโดนสำรองผมปะ มีคนโดนสำรองผมบ้านนึง เออน่าจะมีคนโดนสำรองผมบ้านหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมว่าของที่ผมขาดอ่ะน่าจะเป็นของมานานะ อะไรอย่างนี้นะครับ นะเราขาดตัดเลือดด้วยใช่ไหม มีมาอันนี้อันนี้ก็ stun นาคอสเราบ้านเนี้ยเทล stun นาคอสเราเราเล่นไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นไปนาคอสโดนเข้าตรงนี้โดน stun พี่ทูนเหลือเลือดสิบหกพี่ทูนเล่นเทลไม่สองม้าไม่สองพี่ทูนกลับมาไม่ได้อยู่แล้ว ทูนน่าจะกลับมาไม่ได้ ถ้าเกิดเราจะเก็บพี่ทูนให้ได้เนี่ยเราจะต้องเก็บอะไรมั่งเซฟิล่ากับม้าแล้วก็เทลใช่ไหมเราจะต้องกักไว้ทั้งหมดสามตัว เรามีเซฟิล่าตัวเดียวตอนนี้มันก็ ค่อนข้างความตึงมันก็ยิ่งมีอ่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งของพี่ทูนไม่ค่อยดีด้วยไงถ้าเทียบกับผมของโอ้โห แต่พี่ทูนมีสมุดเขียวอ่ะก็พอกันนะผมอาจจะแต่ผมบอกเลยว่ามัน train ก่อนแล้วกัน train นี่จำเป็นที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโบเคนใช่ป่ะนี่แล้วก็ทอยนี่กับ คือบ้านผมมันไม่แพ้ทางเทลไงตอนเนี้ย บ้านผมมันไม่แพ้ทางเทลไง มันก็จะเล่นแบบง่ายแบบง่ายหน่อยอ่ะง่ายๆหน่อยตอนเนี้ย โอ้โหจบแล้วรอบนี้ รอบนี้ผมขอพูดคำนี้นะ auto win เคยได้ยินไหมทุกคน auto win อะ เรียบร้อยเจอบ้านพี่ทูนเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยพี่ทูนเรียบร้อยเลยตอนนี้เทนศาสตร์ โอเคเทนศาสตร์โอเคจบกันฉันรักเธอจบกันเธอรักฉันตอนนี้ ปังมาดิโอ้โหซัดกับพี่ทูนนี่หมาสองเจอหมาหนึ่งพี่ทูนยังไงล้มไหม เรียบร้อยครับผม สังขารไม่เที่ยงเก็บไปแล้วนะตอนนี้ ของพี่ทูนไม่ดีนะตอนนี้นะ ไอ้มงกุฎกระทาใบไอ้มงกุฎอะไรเต็มเลยนะครับ ถือว่าผมโชคดีนะตาเนี้ยก็ผมบอกแล้วนะถ้าเราเก็บพี่ทูนได้ตาเนี้ยในในห้องเนี่ยก็ไม่มีใครเก็บเราได้อีกแล้วนะครับ ออกมาใจเหรอ สมุดเขียวเดี๋ยวขอดูของกัน ขอดูก่อนว่าสมุดเขียวกับ โอ๊บเนี่ยเราควรเล่นอะไร ส่วนตัวคิดว่าสมุดเขียวนะเพราะว่า จากภาพรวมที่ดูดูเมื่อกี้นี่เหมือนแบบ ก็แบบแอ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 บขาดไอ แอบแอบขาดสมุดเขียวอยู่ เออก็คีย์ใหญ่ก็ ให้ให้ให้หมึกก็ได้ปะอย่างเงี้ยเอาฟินิกก็ได้มาโอเค มันก็ต้องใช้สมุดเขียวแหละเปต้ามันยังไม่มีตัดเลือดอะทำไงได้อะ ดึงไม่ทันมาทุกคน เมื่อกี้ผมจะโยกโยกไม่ทันนะไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมโยกโยกโยกไอ้นี่ไปหน่อยช้าไปหน่อย โอ้โห berserk ไม่ติดด้วยไม่เป็นไรครับ โดดก่อนได้เปรียบ โดดก่อนได้เปรียบมาดิเสมอได้เสมอได้ เสมอได้แต่ไม่เหม่อได้ไหม เสมอได้โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้เสมอละไม่ต้องรอซอสอะไรแล้วทุกคน ไม่เป็นไรเสมอเราได้เปรียบตอนนี้เพราะว่ายิ่งเสมอเลือดผมเยอะกว่ายังไงผมต้องเป็นคนที่ชนะอยู่แล้วครับ โอ้มาดิ มาดิเออ กักแม่งให้หมดอะมาดิรอบเนี้ย เออ นาคอสลำอันนี้ลำอันนี้เรากักไว้ใช่ปะมีคนยังไม่ได้ดีแลกเซฟิล่าสองบ้านอันนี้ได้แล้ว บ้านนี้ยังไม่ได้โอเคก็หลายบ้านเหมือนกันที่ยังไม่ได้ใช่ปะ เมื่อกี้เราเจอบ้านไหนวะที่เราเสมอม้าฟูบ้านนี้ปะ เสมอโอเคบ้านนี้ต่อไปเราอาจจะเจอบ้านนี้ เดี๋ยวขอเช็คก่อนถ้าเจอบ้านสาม โอเคสวยงามชนะแล้วนะถ้าถ้าเกิดม้าม้าผมชนเทนแบบนี้คือผมไม่มีแพ้แล้วนะครับ คือคือมันจะมีแค่ว่าเขาหลุดหรือไม่หลุดแค่นั้นเองเนี่ยตาเนี้ย อันนี้คือผมโยกตามก่อนเลยนะให้เทนไปรับสะท้อนก่อนแล้วก็ให้ม้าแม่งไปรั่วฝั่งนี้จบ easy game easy easy อืมดี ตะโกนทีหนึ่ง easy easy แล้วก็ปิดเกมปิด job ปิดคอปปิดแก๊ปเลยเลยครับ โอเคเรียบร้อยใครเจอใครเจอบ้านผมจบนะตัดเลือดไม่ต้องใช้นะครับใช้แค่แบบ ความชำนาญในการดึงเสมอก็พอนะรอบนี้ โอเคเหลือ ไอ เอ็ม ที มีคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บใส่ล็อกเกอร์นะคนนี้ คนสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะ โอเคขายเลยแล้วกันเพราะว่าดูแล้วมันก็ เป็นเกมที่สนุกดีครับแต่ว่ามันก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วไงเข้าใจปะทุกคน มันดำเนินตอนนี้เกมมันดำเนินมาถึงตอนจบแล้วเจอบ้านนี้ เจอบ้านนี้เล่นง่ายมากเอาเอาม้าหลบเปต้าเป่าให้ได้ก็พอครับบ้านนี้ โอเคแค่นั้นเลยจบแล้วครับ คือแค่เราเอาม้าหลบเปต้าเป่าได้อะก็คือก็คือจบแล้วนะทุกอย่างมันแบบมันมัน easy ไปเลยครับพอเราทำอย่างหนึ่งได้ทุกอย่างมันก็เรียบร้อยเลยเห็นปะ มันก็เนี่ยจบเลย เปต้าดาวเดียวไม่ต้องทำอะไรตัดเรื่องไม่ต้องนะครับเนี่ยแหละครับการวางตัวที่ถูกต้องการเดินเกมที่การเดินเกมที่ดีแล้วได้หินบีบทุกอย่างมันไหลมันลื่นมันแบบ มันไหลอะทุกคนระดับระดับนี้ก็คือแบบเอาเรื่องนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ